เจียแป๊บหนึ่ง โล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  โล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  โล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  ขอเล่นก่อนไม่น่าได้สจให้เข้าปีการศึกษาต้นเดือน เดี๋ยวผมปล่อยยาต่อแล้ว รอรถก่อน อยากได้ XA เฮ้ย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  อะไรอะ สรุปมาวินถือไอ้นี่หรือเปล่ามาวิน
พี่
มือถือ GDP แก๊งอยู่หรือเปล่า
ถืออยู่พี่
ใช้อยู่เปล่า
ใช้อยู่พี่ใช้อยู่
มีรถแก๊งว่างสักคันไหม
หนูไหมพี่เดี๋ยวหนูจะไปแข่งแล้ว
โอเคโอเคแคทถืออะไรอยู่อะ
GTB พี่รถหนูวันนี้พี่อยู่ไหน
แล้วแต่งเต็มไหม
พี่
อยู่หน้าแลนเหลืองอะ
แต่งไม่เต็มก็คือไม่ขับ
เดี๋ยวขอคุยกับศาสตราจารย์หนึ่งนะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ขับไม่ได้ขับไม่ได้
ไฟมาแล้วไฟมาแล้วพี่ทีเล็ก
ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอเค คืออันนี้ stream อยู่หรือเปล่าไม่ได้ stream ใช่ไหม
stream ครับให้ปิดเสียงไหมครับ
ปิดค่ะ
โอเคครับโอเคสจฝากบอกว่าอย่าเพิ่งเสือก พอดูอยากได้ข่าวดีหรือข่าวร้าย ร้ายเหรอ ร้ายก่อนเลยนะ ข่าวร้ายก็คือ <laughs> ปีการศึกษาที่เข้าได้เลือกก็คือ วันที่21 ตุลา <laughs> อีกเดือนหนึ่งไอ้สัตว์ ข่าวนี้คือให้กรอกไปได้เลยตอนนี้เดี๋ยวเขาจะรับ เขาอธิบายอยู่แต่เข้าใจอยู่ว่าเดี๋ยวมันจะมั่วไงแต่ตอนนี้ ในโรงเรียนมันจะมั่วไง กลางคันอะไรเงี้ย อ๋อเฮีย ภูมิหลังตระกูล อ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะ นี่ผมพิมพ์ถามให้ดูเลย ขออีกทีครับผมสามารถเข้าเรียนได้วันที่เท่าไหร่นะครับ ใช่มันสนุกครับ มันสนุกครับมันสนุกสจชาแนล ไม่มี ดีออคาเทียเหรอ ตอนนี้จะเปิด จะเป็นช่วงเปิดรับ whitelist เพื่อเตรียมข้อมูลสำหรับการเข้าเล่นในเมืองจะเริ่มในวันที่ 21 เริ่มเข้าตรอกวันที่ 26 ถึง 27 คัดสรรบ้าน วันนี้วันที่ 22 วันที่ 21 ก็คือเดือนหนึ่ง 26 27 คัดสรรบ้าน กูว่าอันนี้เดี๋ยวให้คริสเตียนเขียนให้เดี๋ยววะจะไม่ยาวชิบหาย ปฐมบทประวัติส่วนตัวที่มาที่ไป จุดเด่นจุดตำหนิความพิเศษส่วนตัว ไม่นานหรอกค่ะหลับตาตื่นมาก็แป๊บเดียวจะได้เข้าทีละรุ่นรุ่น story จะได้ไม่ทับซ้อนกันนะ ไอบีโฟรอก่อนนะเว้ยเดือนหนึ่งน้อง อีอี <laughs> สอจออีอีไม่ ที่สอจอพิมพ์มานี่คือเดือนตุลานะ เดือนตุลานะ ภูมิหลังตัวละครภูมิหลังของตระกูล จุดประสงค์ความคาดหวัง กริฟฟินดอร์เรเวนคลอ สลิธีริน ฮัฟเฟิลพัฟ ส่วนใครอยากฟังเพลงก็ เอาไป